สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ แม่ Nong Wray ก็พาทุกคนมาเลาะชมนาอีกแล้วค่ะทุกคนคะ หลังจากที่มีฝนตกมาเกือบทุกวันนะคะ ทุกคนคะ เราก็เลยจะมาดูนะคะว่านาข้าวของเรานะคะ มีน้ำแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ ได้ยินมาว่านะคะ ผู้ใหญ่ประกาศค่ะทุกคนได้ยินมาว่าเขาจะเปิดน้ำเขื่อนลงมาให้นะคะแล้วเราก็จะมาดูนะคะว่านาข้าวของเราตอนนี้มีน้ำนะคะ น้ำจากน้ำฝนนะคะ หรือว่าน้ำจากเขื่อนที่เขาปล่อยมาให้นะคะ ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะเดินเลาะไปชมกันนะคะ ทุกคนคะ ตามมามีทางนี้
หนูไม่เห็นลุงยาวยาย
ใครนะ
หนูไม่เห็นลุงยาว
ลุงยาวไม่ได้มา นี่นะคะ ฝั่งนานี้นะคะ ก็จะมีน้ำอยู่บ้างนะคะ ทุกคนคะ แต่ก็จะเป็นแค่ เป็นเป็นแค่บางช่วงนะคะ ทุกคน ไม่เต็มนานะคะ นี่ค่ะทุกคน ผักบุ้งที่แม่ Nong Wray เก็บวันนั้นนะคะ หนึ่งกอนะคะ เราก็ได้ผักบุ้งเป็นเต็มกำเลยค่ะ วันนี้
มามีไป
มีผักบุ้งลามมาฝั่งนี้ด้วยค่ะ
หนูอยากไป นะ
เดี๋ยวกลับมาเราจะเก็บผักบุ้งกันด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ นาฝั่งนี้ก็ไม่มีน้ำนะคะ ยังไม่มีน้ำนะคะ
มามี
ค่ะ
มาจับมือ
วันนี้ก็ Nong Wray มาด้วยนะคะ เนื่องจากวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะทุกคน
มันคันขาหนูอ่ะ
มันยากไงคะลูก โอ้ นานี้ก็
มันมีน้ำตรงนี้ด้วย
ขาอย่าไปเหยียบนะคะ นานี้ก็มีน้ำบ้างอยู่นะคะทุกคน แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีแค่ฝั่งนี้หรือเปล่า นู่นค่ะทุกคนมีไข่หอยเชอรี่ด้วย สีชมพู สีชมพู
สีชมพูเหรอ
ใช่ ไข่หอยเชอรี่ค่ะลูก นี่นะคะ นี่ค่ะ นานี้นะคะที่ พี่ชายตัดในวันนั้นนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ น้ำก็จะมีแค่เป็นบางช่วงเหมือนเดิมนะคะทุกคน ไม่แน่นี้อาจจะเป็น อาจจะเป็นน้ำฝนจากเมื่อวานก่อนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมื่อวานก่อนนี้มีฝนตกหนักค่ะทุกคน อุ้ยกา
มันคันขามาก
โอเค มันมีหญ้าไงลูก ดีนะที่ลุงตัดหญ้าแล้วอะ ค่อยๆเดินจับมือมามี่ไว้ นี่นะคะ นานี้ก็เต็มไปด้วยหญ้าค่ะทุกคน ดูสิ
มามี
คะ
แล้วหนูพาไปดูน้ำหอย
ที่ไหนลูก
ที่นู่น
เหรอ
ถึงแล้วหรือเปล่า
ถึงแล้วหรือเปล่า
ฮะ
นี่ค่ะทุกคนคะ มีแต่หญ้าทั้งนั้นเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะคะทุกคน ฝั่งนี้นะคะก็ ยังไม่มีน้ำเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนคะ ข้าวนะคะก็ ประมาณนี้เลยดูทุกคนคะ น้ำไม่มีนะคะ ฝั่งนี้เนาะ ยังแห้งอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งได้ยิน
มามี มามีที่นั่ง
ค่ะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ก็เพิ่งจะได้ยินประกาศวันนี้ตอนเช้านะคะ ว่าจะปล่อยน้ำมาจากเขื่อนนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะปล่อยมาแล้ว แต่อาจจะยังไม่ถึงเรานะคะ ทุกคนคะ เนาะอาจจะยังไม่ถึงเรา มาทางนี้ลูก มาดูนาฝั่งนี้บ้างนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ถ้าจะดูจากมุมนี้นะคะ เนี่ยค่ะ น้ำสระก็น้ำเริ่มเยอะแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่าในนาข้าว ยังไม่ค่อยมีน้ำนะคะ ทุกคนเนาะ มาดูตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ยังไม่มีน้ำเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าดินก็เปียก ดินเปียกชุ่มฉ่ำอยู่นะคะ ทุกคนคะ นู่นค่ะ ฝั่งนู้นก็โล้นๆอยู่เลยค่ะ ทุกคนคะ นู่นนะคะ ตรงนู้นนะคะ ไม่ ไม่มีข้าวนะ อุ้ยตกใจเสียง Nong Wray เสียงถุง Nong Wray นะคะ ทุกคน แม่น้องตกใจหมดเลย นี่ค่ะ ทุกคนคะ ก็จะมีแต่หญ้าเลยนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าได้น้ำมาตอนนี้น่าจะโอเคมากๆค่ะ ทุกคนคะ เนี่ยค่ะ จากมุมนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ มองแบบ ผ่านๆโดยรวมแบบเนี้ย คล้ายๆแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะเหมือนสวยเนาะ ทุกคนเนาะ เหมือนสวยนะคะ แต่แฝงไปด้วยหญ้านะคะ ทุกคน หญ้าเยอะนะคะ เดี๋ยวมาดูน้ำในสระกันนะคะ ว่ามีน้ำประมาณไหนนะคะ นี่ค่ะ น้ำในสระก็มีเยอะอยู่นะคะ ทุกคน น้ำเริ่มเยอะแล้วนะคะ นู่นค่ะ น้ำเริ่มเยอะแล้ว น้ำเริ่มเยอะแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะรอน้ำจากเขื่อนเนาะทุกคนเนาะ ฝนก็มาเกือบทุกวันค่ะทุกคน แต่ก็แปลกใจเหมือนกันว่าน้ำไปไหนหมดนะคะทุกคน ทำไมในนาข้าวของเราถึงไม่มีน้ำนะคะทุกคนคะ มีก็จะมีแค่เป็นเป็นบางนาเป็นบางช่วงนะคะที่ ที่ตรงไหนเขาเขาเขาต่ำหน่อยนะคะทุกคนก็จะมีน้ำแช่อยู่บ้างเล็กน้อยนะคะเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็แอบเห็นมีปลาแหวกว่ายฝั่งนู้นด้วยนะคะ นี่ค่ะก็เดี๋ยวเดินดูอีกหน่อยหนึ่งนะคะทุกคนคะ ก็หวังว่า น้ำเขื่อนจะมาเร็วๆนี้นะคะทุกคนแล้วก็หวังว่าฝนก็ยังคงจะตกมาแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ยนะคะสังเกตดูนะคะว่า ดินดินนะคะยังแบบเปียกชุ่มอยู่เลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะยังเปียกชุ่มอยู่เลยนะคะแต่ว่า ไม่มีน้ำเนาะทุกคนเนาะ ที่เห็นว่ามีน้ำนะคะก็จะมีเป็นบางช่วงเหมือนครั้งที่แล้วค่ะทุกคนคะ
กลับบ้านน่ะ
ป้าลูกเดิน
ไปทางนั้น หนูเห็นดอกไม้สีม่วง
เนี่ยค่ะทุกคน ผักชูรสที่แม่น้องเอามาปลูกไว้นะคะทุกคนก็แตก
หนูเห็นมีเห็นดอกไม้สีม่วง
ไหนลูก ไหน
ตรงพื้นไง
เหรอ เนี่ยนะคะก็แตกยอดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูจากมุมทางนี้ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคนคะ ข้าวที่กำลังรอน้ำนะคะทุกคน ก็จะเรียกว่าสวยเป็นหย่อมๆนะคะทุกคนสำหรับปีนี้เนาะ คือแปลกมากๆนะคะทุกคน แปลกมากๆนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะ ฝนทิ้งช่วงไปนานนานแบบ นานแบบมากๆอะค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนคะอัปเดตนาข้าวนะคะ ฝนมาบ่อยๆแต่น้ำไม่มีนะคะอันนี้ก็เรียกว่า มีน้ำเล็กๆน้อยๆนะคะก่อนเขาเปิดน้ำเขื่อนมาค่ะทุกคนเดี๋ยวถ้ายังไงน้ำเขื่อนมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้รับชมกันนะคะ
เอ้ย
ก็สำหรับคลิปนี้แม่ Nong Wray ขอตัวไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
โอ้ หนู
บ๊ายบายค่ะ
หนูจะตกแล้ว
โอเคโอเคอุ้มแล้วนี่ไง ทุกคนคะเมื่อกี้เดินมานะคะก็เก็บผักบุ้งแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ผักบุ้งตรงทางเข้านานะคะ